Drone coming up, bro. Library. Finger library. No cam.
They don't have diffuser.
Diffuser drop Robbie. Wishing the smoke.
Nano in.
Planting on the table. That's another table. Oh, goodness. My bad.
เข้าจากล็อบบี้ไปอยู่ขวาแต่ขวาชิดว้าเข้าล็อบบี้มาแล้ว
ห้องน้ำมาห้องน้ำมาพี่ทิพย์ได้ไหม
ถ้ามันเข้า meeting มันมีเมโลซี่อยู่
โอ้โหอย่าเอาอย่าเอาดิเบียร์อย่ากลัว
ขึ้นไปข้างบนเลยดิ
อย่ากลัวอย่ากลัวเอาให้สุดได้ปาดอีกได้ปาดอีก
ออกไปดาวข้างนอก
ในกล่องตัวเท้าใหญ่เดินไปใส่เดินไปใส่ให้สุด
Defuse ตกห้องน้
มาเบียร์ไม่มือทำให้ผมผิดหวังยกเว้นวัน
เฮ้ยมันอยู่สูงยังวะ มันไม่เล่นแล้วมั้ง
นี่ดิแม่งเกิดอะไรเกิดบ้าจับเป็นบอสด้วยพี่
ำอะไร
ผมเดินมาอีกรอบอ่ะ
เฮ้ยสมอล ดีฟิวดรอปอยู่ฝั่งนู้นบีโฮเดอร์
เอาไปไซส์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนก็อยู่ตรงนี้
โทษเอา หาไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยผีหลอก
บอกไอ้เหี้ยนี่แม่งอยู่ไหนวะ
ปีเตอร์ตาย เออสเลดสเลดสเก็ตสเลดน่าจะขึ้นไว้อะพี่เทปมีบาบายผมกับเอเลียสอยู่
เออ
ไวแซนไวแซน ลอสซอนคอกเชล
ฝั่งนู้นหมดเลย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย defuse ดับโอ้ยผิด
ระเบียง ผมล็อกแอตโตให้อยู่แอตโตเคลียร์
ไอตัวเข้าไอตัวเข้าไอตัวตาย
แอตโตตาย ตัวตัวหนึ่งอยู่ลูกปั้นประตูลูกปั้น สวย
เหลืองเหลืองห้าสิบ
Yellow side yellow side dead
เป็นแฟงอยู่ เหลืองลง นอกเหลือไอ้ตัวหนึ่ง
สองตัวสองตัว นอกเหลืองสองตัวโดนพิษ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  สองตัวเลยนะ Pushing you one more ไอตัวนึงเป็นเอ็ด
ตาย หมด
สวย
ไอ้เหี้ยมุมเดียวสามที่ตัว
มุมอร่อย